มีข่าวแว่วมาอีกแล้วนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในเดือนตุลาคมนะคะพรุ่งนี้วันที่ 1 ตุลาคมแล้วนะคะมีวงเงินอะไรเข้าในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะก่อนรับชมแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์นะคะกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของทางช่องนะคะแต่ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มอีกเช่นเคยนะคะมาในรอบค่ำๆนะคะแสงก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะหน้าก็จะแบบว่าดำๆนิดนึงนะคะโอเคค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่30กันยายน 2563นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วนะคะและในวันที่1นะคะพรุ่งนี้1ตุลาคม63นะคะก็จะมีวงเงินเข้านะคะที่สามารถใช้ได้ในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมี1เลยนะคะก็จะมีค่ารูดซื้อสินค้านะคะ200ถึง300บาทนะคะบางคนก็ได้200บางคนก็ได้300นะคะ แล้วก็ค่าก๊าซหุงต้มนะคะ45บาทในรอบ3เดือนนะคะแล้วก็ค่าเดินทางนะคะ500บาทรถไฟฟ้านะคะแล้วก็รถทัวร์รถโดยสารนะคะ ก็จะ500บาทนะคะทุกคนนะคะใช้ได้ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่องในส่วนของ500บาทนะคะที่ทางรัฐบาลจะมีการเติมเงินเข้าให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่า พรุ่งนี้จะไม่มีการโอนเงินนะคะเราก็ต้องมาลุ้นเอานะคะว่าจะมีหรือไม่มีนะคะต้องมาลุ้นเอานะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะเราก็ต้องรอไปจนถึง15ตุลาคมนะคะแต่จะได้แน่นอนไม่เกิน15ตุลาคมนะคะเพราะว่าวงเงินนี้นะคะเป็นวงเงินที่เป็นพรก.กู้เงินฉุกเฉิน1ล้านล้านบาทนะคะมีข่าวแว่วๆออกมานะคะว่าทางรัฐบาลโอนไม่ทันนะคะแต่ยังไงก็ได้แน่นอนนะคะก็ผิดแผนเลยนะคะสำหรับใครนะคะลูกเพจบางคนก็มาเม้นนะคะว่า ไปเซ็นกับร้านค้าแล้วนะคะ ไปเซ็นไว้กับร้านค้าแล้วเอาบัตรคนจนไปวางไว้เขาแล้วก็หลุดออกมา800นะคะ กะผิดแผนเลยนะคะแม่บุ๋มบอกแล้วว่าข้อมูลไม่นิ่งอย่าเพิ่งเชื่อใจรัฐบาลนะคะต้องรอให้ข้อมูลนิ่งก่อนนะคะถึงจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะถ้าข้อมูลมันนิ่งแล้วนะคะให้รู้วันแน่ชัดก่อนแล้วค่อยแบบ ไปรูดนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะเพราะว่าการทำงานขั้นตอนของทางรัฐบาลแล้วก็ข้าราชการเขาจะมีขั้นตอนเยอะพอสมควรนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้เขาจะโอนไหมแต่ถ้าไม่โอนก็รอ15ตุลาคมนะคะไม่เกินนี้นะคะแต่ได้แน่นอนนะคะคนละ500บาทนะคะ และทีนี้นะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะก็รอนะคะคนละครึ่งได้แน่นอนนะคะจำกัดแค่10ล้านคนนะคะใครที่ต้องการที่จะใช้นะคะก็ เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะคะในวันที่ 16 ตุลาคม 63 นะคะ ใช้จริงนะคะ ใช้สิทธิ์ได้วันที่ 23 ตุลาคมนะคะพี่บุ๋มพูดไวนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแสงหมด เดี๋ยวไม่มีแสงอัดคลิปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ